สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้พิเศษหน่อยว่าพี่แบงค์กับน้องนาเขาติดภารกิจนะครับทำงาน พวกมีงานประจำทำก็จะอย่างนี้แหละครับผม อย่างเรามันไม่ใช่งานประจำไง <laughs> คือพูดง่ายคือคนไม่มีงานนะว่าง
คนว่างงาน
คนว่างงานนะครับ
การเดินทางออกไปท่องเที่ยวของใครหลายๆคนคงมีความสุขสนุกสนานทุกครั้งที่ออกไปเที่ยวรวมถึงผมด้วยแต่ความสุขของผมจะมีมากกว่าก็เมื่อออกไปเที่ยวและได้กลับบ้านเกิดไปพบเจอคนที่เรารักทริปนี้ของเราสองคนไม่มีพี่แบงค์เพราะพี่แบงค์ติดงานและผมเองก็ได้กลับมาเยี่ยมคุณพ่อของผมแล้วกล่าวว่าจะแวะเที่ยวในตอนขากลับด้วยจุดหมายแรกของเราคือเขาใหญ่ซึ่งใครหลายๆคนก็มาที่นี่กันบ่อยครั้งเพราะใกล้กับกรุงเทพเป็นแหล่งที่มีอากาศบริสุทธิ์และมีธรรมชาติที่สวยงามและสมบูรณ์และก่อนที่เราจะไปเขาใหญ่ก็ขอแวะที่กังหันลมยักษ์ที่เขายายเที่ยงตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาพาคุณนายไปปั่นจักรยานกินลมชมวิวกันซะหน่อยบริเวณอ่างเก็บน้ำตอนบนของยอดเขายายเที่ยงแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมักจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางขึ้นมาชมและสัมผัสอากาศบริสุทธิ์บนยอดเขาในช่วงเช้ามืดพร้อมกับชมวิวของอ่างเก็บน้ำตอนบนที่ใช้แรงดันจากน้ำสูบไปพักไว้ก่อนปล่อยลงไปหมุนเครื่องจักรเพื่อปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าจ่ายให้คนในจังหวัดนครราชสีมาได้ใช้กัน
ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ เช่าจักรยานเนี่ยคือคันละ40 บาท แต่ต้องรีบทำเวลาหน่อยแล้วเขาบอกว่าปั่นประมาณ2 กิโลครึ่งนะอ้วนรอบนี้
นะเออ ไปปั่นเลย
แล้วเขาใส่กระโปรงมันจะปั่นได้ไหมอะอ้วน
ได้
เดี๋ยวลองดู
เลือกเลยเอาคันไหนดี นี่ว่ะเขาเอาคันนี้ดีกว่านี่สีแดง ว่าเอาสีอะไร
สีแดงดีกว่าว่ะ
โอเคโอเคเขาเอาสีดำก็ได้
ตอนแรกกลัวไม่มีที่ใส่ไง โอ้ยังไม่ทันไปไหนสงอสงแงะมาก ทำไมมันสูงวะ
อะไร
ถ่ายรูปให้หน่อย
อะไรวะ
ถ่าย
ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย
รูปกับดอกไม้ก่อน
แหมถ่ายรูปกับดอกไม้ก่อนด้วยนะ
เดี๋ยวฝนตกเราไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะอ้วน
แหมตอนนี้คุณนายเขาอยากจะถ่ายรูปนะครับก็ต้องแวะให้เขาถ่ายสักหน่อยหนึ่ง ป้า รู้สึกว่าป้าอยากจะเห็นดอกไม้ไม่ได้
ไหนอะป้าเหรอ
เหมือนเดิมครับวันนี้ แม่มาเที่ยวนึกว่าจะไม่เจอฝนซะแล้ว แต่ก็ต้องมาเจอน้องฝนอีกเหมือนเดิม
มันเป็นอะไรที่ถูกโฉลกกันมาก
โอ้โห ครั้งที่แล้วนะครับบ้านน้ำลาด ฝนตกไปทีนึงแล้ว มาตรงนี้ไม่ทันถึง20 นาทีนะครับ
ขี่เพิ่งออกจากสตาร์ทอยู่ตรงนั้น
ขี่เพิ่งออกมาเองนะครับขี่จักรยานเพิ่งออกมาฝนตกซะแล้วโอ้โห
โอ๊ย
รอต่อไปครับรอฝนหยุด ถึงจะขี่เข้าไปข้างในอีก หลังจากออกมาได้ไม่นาน ฝนก็ตกพรำๆลงมาเรื่อยๆ แต่เนื่องด้วยผมคิดว่าฟ้ามันจะมืดแล้ว ก็เลยเปิดน้องจีกะว่าจะหาทางลัด แต่แล้วน้องจีก็ทำพิษจนได้ครับ หลงทางไปมาจนต้องมาพึ่งคนที่อยู่แถวนั้น ถามทางจนมาทะลุถนนหลัก ต้องจำไว้เลยนะครับ อย่าไว้ใจน้องจีมากนัก อาจจะพาเข้าป่าเข้าดงก็เป็นได้นะครับ
ที่น้องหมูสั่งมาก็จะมีเป็นหอยแมงภู่ตัวใหญ่หอยแมงภู่ซีฟู้ดปะ
หอยแมงภู่รสเผ็ด
ใช่เหรอชื่ออย่างเงี้ยนะชื่อไม่เห็นอินเตอร์เลย แล้วก็มี
อะไรสักอย่างอ่ะ
ตัวเองสั่งเองจำไม่ได้แล้วก็มีอันนี้ ผักขมอบชีส
นี่ยืดเลยนะ
ยังร้อนๆอุ่นๆแล้วก็อันนี้
อะไรอีก
เป็นสลัดทูน่า
นี่สลัดทูน่า
สลัดทูน่าจานใหญ่ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมปัง
ก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ เนี่ยครับก็โอเคครับแต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนมาพักนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดา ก็โอเคอยู่นี่ครับก็คือห้องน้ำห้องก็โอเคอยู่นะครับใช้ได้นะอ้วนนะ
ก็ใช้ได้โอเค
เราตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปก็ไปขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นี่กันก่อนครับ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ขอพรกันเสร็จแล้ว เราก็รีบเข้าไปกันเลยครับ หลังจากขับรถเข้ามาเรื่อยๆ ก็แวะถ่ายรูปตามจุดชมวิว ได้พบกับสัตว์ที่ออกมาหาอาหาร แต่ผมแนะนำครับ ถ้ามาที่นี่ควรจะพักค้างคืนข้างในอุทยานดีกว่าครับ มีกิจกรรมให้ทำ ทั้งไปส่องสัตว์ในตอนกลางคืน และจุดที่เป็นทางเดินเพื่อศึกษาธรรมชาติ ที่พักก็ไม่แพงครับ หรือใครอยากจะนอนกางเต็นท์ก็ได้
ไปหาของกินยามเช้า
ปลาหิวข้าวมาก
ดูเงียบจัง
มีอยู่ร้านหนึ่ง
1 ร้านถ้วน
เออมีหนึ่งร้าน
<laughs> ไม่มีร้านไหนเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูร้านกาแฟในตรงที่เป็น information ก่อนนะครับ ว่าเขาเปิดหรือเปล่า
<laughs> แต่เขาไม่ทำให้กระเด็นเหมือนแบงค์หรอก
ไม่ได้หิวจัดเนี่ย
หิวแต่เราต้องแบบว่ารักษาภาพพจน์นิดนึง
รองท้องกันด้วยไก่ทอดค้างคืนของเมื่อวานแล้ว เราก็เดินทางต่อครับ ไปยังจังหวัดนครนายก เส้นทางก็ขับไปทางน้ำตกเหวนรกครับ ไม่ไกล ประมาณ 50 กิโลเมตร ก็จะไปยังจังหวัดนครนายก แต่ทางของเราผ่านน้ำตกเหวนรกพอดี ก็เลยขอแวะกันสักหน่อย
เดี๋ยวเราก็จะไปน้ำตกเหวนรกนะครับ แล้วก็ จะเลยออกไปที่นครนายก
อ๋อ
แล้วก็ อาจจะแวะที่เขื่อนขุนด่านปราการชลสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ก็ดีนะอยากไปอยู่เพราะว่าเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตก็สวยดี
แต่ว่าตามผาเดียวดายผาตอมใจก็คือว่าเราก็เคยมาแล้วนะ เพราะว่าที่เขาใหญ่เราก็มาหลายครั้งนะครับ
อืม มาหลายครั้งแล้ว
ไม่ได้ว่าจะมาแค่ครั้งนี้นะเพิ่งจะมาอะไรเงี้ย แต่นี้คือเราก็แค่แวะผ่านพักผ่อนกันสักหน่อยนึง ตอนนี้เราก็มาถึงที่ น้ำตก เหวนรกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ เลยไปที่นครนายกเลยนะครับ
ปะ
เดี๋ยวเราไปสำรวจที่น้ำตกเหวนรกก่อน
ได้ยินเสียงน้ำ
ระหว่างที่เราเดินก็พบกับธรรมชาติ ความชุ่มชื้น และอากาศที่เย็นสบาย ฝนที่ตกลงมาทั้งคืนทำให้น้ำตกเหวนรกนั้นขุ่นและเป็นสีแดง แต่ด้วยความแรงของน้ำตกก็ทำให้น้ำเป็นละอองและสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
เหวนรกสมคำล่ำลือ เปียกทั้งตัวเลยเปียกดูแขนดูเสื้อ
เปียกเลยไหม เนี่ยดูแขน
ผมเปียกหมดมาก
เปียกจากละอองน้ำนะ มันกระเด็นนะ มันแรงมาก
น้ำแรงมากเลย แต่น้ำไม่ใสเนาะแดง
มันฝนตกไง
รุนแรง
ทั้งสองข้างทางที่เราผ่านไป เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ความเขียวชอุ่มของผืนป่า และอากาศที่บริสุทธิ์และเย็นสบาย ผมไม่แปลกใจเลยว่าใครที่มาที่นี่แล้วก็อยากที่จะมาอีกหลายๆ ครั้ง เพราะที่นี่ทำให้เราได้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เราเอง เพื่อให้เรามีพลังกลับไปสู้กับงาน และปัญหาที่รอเราอยู่
นี่ไงเปิดโหมด 4 wheel อีกแล้ว Mazda 2 4 wheel
อันนี้คือจะเข้ามาหาของกิน <laughs> ทำไมมันต้องลำบากอย่างนี้เส้นทางอะไรเนี่ย
เรามาที่อะไรนะครัวอะไรวะ
นี่ไงนี่ไงเห็นป้ายแล้ว
ครัวมีน้ำมีปลา
เขาบอกว่าอยู่ติดอะไรนะแม่น้ำ
แม่น้ำนครนายกนะครับ
เออเปิดหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเราก็ จะลองมาดูไม่รู้เปิดวะเนี่ยไม่เงียบเลยนะเนี่ย
ถนนเล็กมากอ่ะ เป็นเข้าซอยมาลึกด้วย
เปิดปะวะ เหมือนจะเปิด
เอ้ยแต่เปิดมั้งมีรถ
เอาละครับผมก็มาถึงครัวมีน้ำมีปลาอะไรสักอย่างเนี่ยครับเข้ามามั่วๆ
<gasps> มี
เข้ามามั่วๆครับก็ เมื่อกี้เหมือนอยากจะท้อแล้วนะครับออกไปก็แต่เข้ามาในสวนก็โอเคครับเดี๋ยวเรา
ไม่ได้เรามาต้องมาให้สุด
ลองไปดูก่อนว่าเขาอาหารเขาอร่อยไหม
เออเปิดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เปิดเปล่ามามั่วๆเอา
อ่ะไปเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในค่ะ
สั่งมามีอะไรบ้าง
ปลาทับทิม
ทอดสมุนไพรนะปลาทับทิมทอดสมุนไพร
นี่ก็ของเขาเองเขาสั่ง ยำตะไคร้กุ้งกรอบ
น่ากินมาก
ปลาตัวใหญ่เห็นไหมคนโลภมากตอนแรกอยากสั่งหลายอย่าง
นี่
เห็นอะไรก็อยาก แต่เรามาลองชิมกันดู
นี่ครับร้านนี้อาหารอร่อยนะครับริมแม่น้ำ แนะนำนะครับ ใครที่มาเขื่อนขุนด่านปราการชลก็แวะมาได้ครับบรรยากาศโอเค
เมื่ออิ่มท้องแล้วก็เดินทางกันต่อครับ จุดหมายปลายทางของเราต่อไปก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล แต่ฝนก็ไม่เป็นใจตกลงมาจนเราต้องนั่งจิบกาแฟรอให้ฝนหยุดเลยครับ
หยุดแล้วใช่ไหมต้องกางร่มไหม
แดดมาแล้วอ้วน
แหมหน้าบาน ไปดิแหมยิ้มแฉ่งเลยนะแดดมาแล้ว แหมผู้ชายสายหวานสายเซ็กซี่เขาสะพายกระเป๋าลายเสือนะคะขอบอก
ดีละ
อ่อนโยนอ่อนโยนและเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน มือหนึ่งถือร่ม <laughs> มือหนึ่งถือกาแฟ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือไป อะไรนะเขาช่องลม เขื่อนเชี่ยวหลานอะไรวะ
มาที่นี่นอกจากจะเดินเล่นถ่ายรูปแล้ว เขาก็ยังมีบริการให้เช่ารถกอล์ฟขับเล่นกินลมชมวิวทิวทัศน์ หรือจะนั่งเรือชมวิวก็ได้ครับ แต่พวกเราเลือกนั่งเรือดีกว่า เพราะเรือจะพาแวะน้ำตกผางามงอน แล้วก็เขาช่องลม ซึ่งเขาช่องลมนั้นผมเองก็ยังไม่เคยมาครับ ได้แต่เห็นรูปในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น นั่งเรือกันมาสักพักก็มาถึงจุดหมายแรกของเรา นั่นก็คือน้ำตกผางามงอน อยู่ด้านในสุดของเขื่อนขุนด่านปราการชล ต้องเดินเข้าไปข้างใน
ตรงนี้นะคะน้ำตกน้อย แห่งความบากบั่น
บากบั่นตรงไหนเนี่ย
ก็บากบั่นช่วยสวย
ทางเดินขึ้นเขาระยะทางประมาณ 40-100 เมตร น้ำตกมีลักษณะเป็นน้ำตกชั้นเล็กๆ ไหลลงมาจากหน้าผาสูง สามารถไต่เชือกปีนน้ำตกไต่ขึ้นไปตามโขดหินขึ้นไปเรื่อยๆ โดยแต่ละชั้นจะมีเป็นชั้นน้ำตกเล็กๆ เมื่อไต่ไปเรื่อยๆแล้ว จะไปยังจุดที่เป็นไฮไลท์ คือชั้นที่มีน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาสูง ลงกระทบโขดหิน แล้วไหลตามโขดหินลงสู่ชั้นล่าง ต้องมาให้เห็นด้วยตาตัวเองครับ มันสวยงามจริงๆ
มาถึงแล้วครับผม เขาช่องลม
เอาห้องลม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 
ไม่ใช่ช่องแอร์นะช่องลม แต่ว่าวันนี้น้ำป่าลงมาอีกแล้วนะครับ น้ำแดงเชีย เดี๋ยวให้ดูน้ำเนี่ย เนี่ยแหละครับผม น้ำแดงมาเลย
นี่มันคือต้นกำเนิดของฟักแม้วเนี่ยอ้วน เป็นขนขน
อ่ะ ใช่เหรอ
เขาจำได้เพราะว่าเขากิน
เหรอ ไปเดินขึ้นไป ไปปีนไปว่าน ระวังลื่นนะ
แค่นี้จิ๊บจิ๊บเมื่อกี้นี้หนักหนากว่า
ใช่เหรอ
อันนี้คือเด็กๆ
เมื่อกี้ยังขึ้นไปไม่สุดเลย
จุดหมายสุดท้ายของเราก็คือเขาช่องลม ซึ่งอยู่ด้านหลังของเขื่อนขุนด่านปราการชล มีลักษณะเป็นหุบเขาแบบตัววีทำให้เป็นช่องผ่านของลม ซึ่งเป็นที่มาของชื่อครับ แต่ก็อย่างที่เห็นช่วงที่เรามามีฝนตกลงมาอย่างหนัก น้ำป่าก็เลยไหลลงมาแรงมากทำให้เราเดินลำบาก ไม่สามารถเข้าไปเก็บภาพด้านในได้ ประกอบกับเมฆเริ่มตั้งเขามาอีก เลยทำให้ผมต้องรีบออกมา ถ้ามาที่นี่ผมแนะนำนะครับ ต้องมาช่วงปลายฝนต้นหนาว จะดีกว่า และสวยมากครับ ทริปนี้ของเราอาจจะเป็นทริปเล็กๆ ระหว่างทางกลับบ้าน แม้จะไม่ได้ภาพที่สวยงามเหมือนในอินเทอร์เน็ต แต่การที่เราได้มาดูมาเห็นด้วยตาของตัวเอง มันดีกว่าที่เรานั่งดูผ่านจอหลายเท่าครับ และผมจะกลับมาอีกที่นี่อีกครั้ง เพื่อมาเก็บภาพที่สมบูรณ์และสวยสดงดงามของที่นี่อีกครั้ง